สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะในช่วงของวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะในเรื่องของการเงินการงานและความรักแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ด้วยนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์นะคะเวลาประมาณหนึ่งทุ่มตรงจิราก็จะมีการไลฟ์สดนะคะเพื่อท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่มีปัญหาในเรื่องอะไรก็สามารถนะคะโทรเข้ามาในรายการได้เลยค่ะแต่ในตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชมจะต้องทราบวันที่เกิดเดือนที่เกิดปีพศที่เกิดและเวลาเกิดที่แน่นอนนะคะจิราก็จะผูกดวงวางลัคนาของท่านแล้วก็ตอบปัญหาในดวงชะตาของท่านเลยนะคะ เอาละค่ะในตรงจุดนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นอย่างไรนะคะจะเห็นได้ว่านะคะในช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงดีมากๆค่ะจริงๆดวงก็ดีมาตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะคะเพราะว่าดาวการเงินโคจรนะคะไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆถึงแม้ว่าดาวการเงินจะโคจรย้อนกลับไปกลับมาแต่ยังได้ตำแหน่งที่เด่นดีนะคะมากๆเลยทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งมหาจักรตำแหน่งราชาโชคและในช่วงระยะเวลานี้ก็โคจรมาได้ตำแหน่งมหาอุดถือว่าการเงินของท่านช่วงระยะเวลา ที่ผ่านมารวมไปถึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้เป็นไปในทางที่ดีมากๆค่ะตัวท่านเองนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็มักจะมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆนะคะอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางระยะสั้นๆเพื่อไปในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์นั่นเองหรือบางท่านนะคะถ้ามีธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับการซื้อมาขายไปนะคะหรือการติดต่อสื่อสารการเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆนั้นนะคะก็จะนำมาซึ่งการเงินให้กับท่านในช่วงระยะเวลานี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และเราในตรงจุดนี้ก็จะขอพูดในเรื่องของการงานเลยนะคะเพราะว่ามีความเกี่ยวเนื่องกันจะเห็นได้ว่าดาวการงานนะคะก็เดินโคจรร่วมกับดาวการเงินมาตลอดระยะเวลาหลายเดือนแล้วในเมื่อนะคะดาวการงานในช่วงระยะเวลานี้โคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีค่ะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะโดยเฉพาะนะคะหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปนะคะการงานของท่านจะมีความมั่นคงมากๆอย่างที่จิราเกริ่นตั้งแต่แรกแล้วนะคะถ้าท่านใดทำงานเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปหรือมีเกณฑ์การติดต่อกับคนจำนวนมากๆนะคะมีลูกค้ามากๆมีการเอ่อเป็นตัวแทนนายหน้าต่างๆหรือบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปก็จะส่งผลดีให้กับท่านในเรื่องของการเงินและผลประโยชน์นะคะท่านจะสามารถทำกำไรกำไรหรือทำเงินจากตรงจุดนี้ได้มากเลยทีเดียวนะคะ การเงินก็ดีการงานก็มีความมั่นคงในเรื่องต่อไปเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความรักและความผูกพันค่ะ ดาวความรักของท่านนะคะโคจรไปได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆแล้วนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมปีหกห้านี้ค่ะและดาวดวงนี้จะอยู่ในตรงจุดนี้ประมาณหนึ่งปีครึ่งเลยทีเดียวนะคะถ้าท่านใดที่ยังโสดนะคะท่านก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่สำหรับชีวิตของท่านนะคะแต่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะอาจจะยังไม่สมหวังอาจจะมีเกณฑ์การพูดคุยเจรจากันหรือพบปะ กันนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามต้องรอประมาณนะคะต้นต้นปีหน้าค่ะความรักของท่านก็จะสมหวังนะคะแต่ในช่วงระยะเวลานี้คนที่เข้ามาก็มักจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีเช่นเดียวกันนะคะส่วนถ้าท่านใดที่ยังมีคู่ครองอยู่นะคะคู่ครองของท่านก็ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือธุรกิจของเขาค่ะเขามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นเองนะคะ แต่ในตรงจุดนี้อย่างไรก็ตามในความรักความผูกพันนั้นเป็นความที่ละเอียดอ่อนนะคะดวงชะตาของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับดวงชะตาของท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ การเงินก็ดีการงานก็มั่นคงความรักก็สดชื่นค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่จิราอยากจะฝากชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ในเรื่องของสุขภาพนะคะท่านผู้ชมในช่วงระยะเวลานี้นะคะอย่าวิตกกังวลอย่าคิดมากอะไรที่เกินเหตุนะคะมิฉะนั้นก็อาจจะทำให้ท่านปวดศีรษะอย่างไม่ทราบสาเหตุและในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มักจะไม่ชอบไปหาคุณหมอค่ะและบางท่านยังอาจจะกลัวเข็มซะด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นรักตัวเองและดูแลตัวเองนะคะมันดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะคำพยากรณ์ในคลิปนี้นะคะเป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีสิงห์ค่ะมาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะไม่ใช่เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของท่านใดท่านหนึ่งท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้ค่ะไปปรับกับชีวิตของท่านให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ